นี่ได้ กระไหลเงินมาให้ชมนะครับ สวยมากครับหลวงปู่เฮง นี่ครับสภาพสวยมากครับกระไหลเงิน เลขก็สวย นี่เป็นรุ่นครบรอบ8รอบของหลวงปู่ ครบรอบ8รอบหลวงปู่เฮง96ปีออกวัดสตอน้อยนะครับ เป็นเหรียญที่สร้าง ตามครูบาอาจารย์หลวงปู่ทิม สุดยอดเลยครับความสวย เหรียญหนาดีครับเป็นเหรียญที่สร้างตามครูบาอาจารย์หลวงปู่ทิม เหมือนปีพศเหมือนเอาครูบาอาจารย์มา เชิดชูครูบาอาจารย์นะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับผมรีบๆพอพระเพิ่งมาถึงเดี๋ยวผมลงให้ชัดๆให้ชมอีกรอบนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจ สวยงาม